สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูไอเดียจัดโต๊ะทำงานหรือว่าโต๊ะเรียนออนไลน์น่ารักน่ารักกันค่ะ ปอยจะจัดให้อยู่ในโทนสีพาสเทลสดใสนะคะ ตัวโต๊ะจะเป็นโต๊ะของอิเกียค่ะ รุ่นลินมูนขนาด 100 เซนติเมตรนะคะ เป็นโต๊ะที่ค่อนข้างขนาดกระทัดรัดค่ะ ส่วนเก้าอี้จะเป็นเก้าอี้สีขาวตัวนี้นะคะ ทางซ้ายจะเป็น daybed ของอิเกียค่ะ ก็เอาไว้นั่งเล่นนั่งพักได้นะคะ ทีนี้มาดูที่ด้านบนโต๊ะกันค่ะ มุมนี้จะเป็นที่วางโน้ตบุ๊กนะคะ อันนี้จะเป็น MacBook Pro ขนาด 13 นิ้วค่ะ ส่วนทางซ้ายอันนี้จะเป็นลำโพงบลูทูธนะคะ เป็นลำโพง Divoom รุ่น D2 ค่ะ อันนี้เป็นได้ทั้งลำโพงแล้วก็นาฬิกาเลยนะคะ ส่วนที่ด้านล่างของฉันจะเป็นคีย์บอร์ดค่ะ อันนี้เป็นคีย์บอร์ด royal kludge รุ่น rk61 นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเครื่องปริ้น Peripage ค่ะ ส่วนด้านล่างจะเป็นฮาร์ดไดรฟ์นะคะ เอาไว้สำหรับเก็บพวกข้อมูลต่างๆค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นไมโครโฟนนะคะ เป็นของยี่ห้อ Razer ค่ะ ถ้าใครที่สอนออนไลน์หรือว่าเรียนออนไลน์ลำโพงอันนี้ก็ใช้ดีนะคะ ต่อมาคีย์บอร์ดที่เชื่อมอยู่กับ MacBook อันนี้จะเป็นคีย์บอร์ด anne pro 2 ค่ะปอยเปลี่ยน keycap เป็นเซตมาการองนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็ใช้สายเชื่อมของ Akko นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นที่รองข้อมือค่ะ อันนี้ปอยใช้มาสักพักแล้วรู้สึกว่าใช้ดีนะคะ อันนี้นุ่มนิ่มมากๆเลยค่ะ ช่วยรองข้อมือได้ดีนะคะ แล้วก็ถัดมาอันนี้จะเป็นเมาส์ของ Logitech รุ่น Pebble M350 ค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นพวกปากกาสไตลัสต่างๆนะคะ ก็อันนี้เป็นที่เสียบปากกาสไตลัสค่ะ อันนี้จะเป็นหูฟังบลูทูธนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น iPad ค่ะ iPad ที่ปอยใช้อยู่จะเป็น iPad Air 3 นะคะ แล้วก็ทางขวาอันนี้จะเป็นตู้เย็นค่ะ ตู้เย็นอันนี้ปอยชอบมากเลยนะคะ ขนาดเล็กกระทัดรัดค่ะ นี่ค่ะ ที่ด้านในก็ใส่พวกขวดน้ำเอาไว้นะคะ เวลานั่งทำงานจะได้มีน้ำเย็นๆดื่มอยู่ตลอดค่ะ ส่วนที่ด้านบนอันนี้จะเป็นลำโพงบลูทูธแล้วก็โคมไฟนะคะ ก็มาที่มุมขวาอันนี้ปอยวางแก้วน้ำเอาไว้ค่ะ อันนี้เป็นแก้วน้ำลายที่ปอยออกแบบเองนะคะ แก้วน้ำอันนี้ก็สามารถเอาใส่ตู้เย็นได้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราอยากให้น้ำของเราเย็นอยู่ตลอดนะคะ เราก็เอาแก้วใส่ไว้แบบนี้ได้เลยค่ะ ที่ด้านบนโต๊ะก็จะมีประมาณนี้นะคะ ส่วนทางด้านซ้ายตรง daybed อันนี้ปอยวางเป็นไฟ LED รูปสายรุ้งเอาไว้นะคะ เอาไว้เพิ่มความสดใสเวลานั่งทำงานค่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับไอเดียจัดโต๊ะทำงานในโทนสีพาสเทลสดใสค่ะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ